สวัสดีครับ ร้าน ไอดูโฟร์ไอเดีย สาขาลาดพร้าว อันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะสอนการวางแบบของเครื่องตัด Cameo วันนี้เราจะตัด Flex นะครับ วางแบบเสร็จแล้วก็ตัดจริงจากเครื่อง Cameo เวอร์ชันสี่กันนะครับ นะครับ ซอฟต์แวร์ของเรานะครับ โปรแกรมจะเป็นรูปแบบอย่างนี้ เราคลิกเข้าไปเลย ดับเบิลคลิก หน้าตานะครับก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้โดยมีตารางนะครับเป็นช่องๆ ทั้งหมด สิบสอง ช่อง นั่นหมายความว่า หนึ่ง ช่องมีความกว้างอยู่ประมาณ หนึ่ง นิ้วนะครับคูณ หนึ่ง นิ้ว ก็คือตามแผ่นรองตัดเลย สิบสองคูณสิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับเริ่มต้นถ้าเกิดว่าในการดาวน์โหลดโปรแกรมออกมาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่หน้าจอ menu bar ตรงนี้จะเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเกิดลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ เราก็ไปที่ Edit แล้วก็ไปที่ Preference ตัวนี้นะครับ ไปเลือกที่ Language ตรงนี้ภาษาให้เลือกที่เป็น drop down ลงมาให้เลือกธงที่เป็นภาษาไทย ปุ๊บนะครับ ดับเบิลคลิกไป ตรงนี้มีหน่วยการวัดนะครับ หน่วยเป็นส่วนใหญ่คนไทยก็จะเลือกเป็นหน่วยเซนติเมตร แล้วก็ความละเอียดตรงนี้นะครับ ให้เป็นที่ หกร้อย ดี พี ไอ แล้วกดตกลง ก็เป็น menu bar ตามนี้เรียบร้อย พอเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย เวลาเราดาวน์โหลดมาปุ๊บ ความแสดงความโปร่งใสเนี่ย ลูกค้าถามมาบ่อยมากนะครับ ว่า เอ๊ะ ตรงนี้ทำไมเป็นทึบๆ เราต้องการที่จะเห็นเป็นแบบ เป็นตารางนะครับ เราก็เลื่อนไปทางแถบตรงนี้ไปทางขวามือ นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะมีคำสั่งด้านขวามือเป็นแถบลงมาเลยนะครับ แถบตรงนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของการเปิดหน้าต่างในการออกแบบ นะครับ ตัวนี้ ก็จะมี สาม คำสั่งนะครับ ก็เป็นตั้งหน้ากระดาษ ตั้งหน้านะครับ ก็คือเป็นเครื่องมือของเรา เราก็เลือกเป็นแบบ Cameo นะครับ แผ่นรองตัดตัวนี้ให้เลือกแผ่นรองตัดเป็นแบบ Cameo สิบสองคูณสิบสอง นิ้ว สื่อนะครับ ขนาดสื่อของเรานะครับ จะเลือกเป็นแบบ เอ สี่ ก็ได้ หรือเป็น สิบสองคูณสิบสอง ตามขนาดแผ่นรองตัดก็ได้ ครั้งนี้นะครับ เราจะเป็นเลือกของ เอ สี่ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราตั้งค่ากระดาษอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว เราไปเลือกรูปเลย แล้วก็ไปที่ Open File ตัวนี้นะครับ ไปที่ เก็บรูปภาพของเราในโฟลเดอร์ วันนี้เราจะเลือกรูป Lion King ตรงนี้เลย แล้วก็ ย่อตามนะครับ สัดส่วนของรูปภาพเรา นะครับ หลังจากที่เราวางภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ เราตัดเฟกใช่ไหมครับ เราจะต้องกลับด้านซ้ายไปขวา โดยการคลิกเมาส์ ขวามือนะครับ พลิกด้านตามแนวนอน ปุ๊บ นะครับ เราก็จะไป คำสั่งกำหนดเส้นตัดก่อน โดยไปใช้คำสั่งตรงนี้นะครับ เปิดเส้นนะครับ เปิดหน้าต่างการวาดภาพเส้นตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์เป็นรูปผีเสื้อ เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ เลือกพื้นที่วาดเส้น กดหนึ่งครั้ง แล้วเราก็ครอปพื้นที่ เผื่อไว้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เนื่องจากว่าเราตัดทั้ง ส่วนที่เป็นบริเวณด้านในและบริเวณด้านขอบด้วย เราก็จะไปเลือกตรงที่ตัดสองเส้น โดยเขียนคำว่าวาดเส้นนะครับ แล้วเราก็เลื่อนดู อ่า โอเค แล้วเราก็ถอยหลังกลับนะครับ หัวลูกศรกลับ ก่อนเราที่จะทำการตัดนะครับ เราต้องเปิดเครื่องก่อน เครื่องนะครับก็จะเป็นหน้าจอระบบสัมผัส สัญลักษณ์ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์บลูทูธ ถ้าเกิดเราต้องการเปิด คอมพิวเตอร์เรานะครับ มีสัญญาณบลูทูธ มันจะเชื่อมต่อโดยอัตโนมัติ เป็นไฟสีฟ้า วันนี้นะครับเราก็จะใช้สัญญาณบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เรานะครับ เราไม่ต้องใช้สาย ยู เอส บี นะครับ นะครับ เวลาเราเชื่อมต่อนะครับ ในระบบของตัวโปรแกรมเราแล้วนะครับ ลูกค้าบางท่านนะครับ หาไม่เจอ เราก็ดับเบิลคลิกไปที่สัญลักษณ์รูปตัวเครื่อง Cameo ตรงนี้นะครับ กดคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีให้เราเลือกว่าตัวที่พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้เราคลิกเข้าไปเลย มันก็จะขึ้นคำว่าพร้อมแล้ว ตัวนี้สัญญาณก็จะเชื่อมต่อนะครับ หน้าตา หน้าต่างตรงนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะตั้งค่าเบอร์ใบมีดได้ วันนี้เราตัดเฟกนะครับ เราใช้ใบมีดเบอร์สอง แรงกดตัวนี้นะครับ เราจะใช้แรงกดที่ แปด ความเร็วใช้ ความเร็ว ห้า นะครับ ส่งผ่านหมายเลขก็คือส่งผ่านหมายเลขหนึ่ง หมายถึงว่าเราเสียบใบมีดนะครับ ในช่องของหมายเลขหนึ่ง ตัวปุ่มเทสตรงนี้ลูกค้าถามไว้ทำอะไร กรณีถ้าเกิดเราตัดไปชิ้นงานประมาณเกือบเป็นร้อยๆชิ้นงานแล้ว เราไม่มั่นใจว่าการตั้งค่าใบมีดตรงนี้นะครับ ของเรายังคมไหม ในตัวนี้เราจะตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมในหัวของรูปของเรา กับวัสดุจริง แล้วเราก็ลองลอกดู ถ้าเกิดตัดขาดแสดงว่าใบมีดยังคมอยู่ ถ้าเกิดไม่ตัดตัดไม่ขาดปุ๊บ เราต้องเปลี่ยนนะครับ แรงกดของเราเพิ่มขึ้นจาก แปด เก้า ไปเรื่อยๆนะครับ หรือไม่ก็เปลี่ยนเบอร์ใบมีดไปอีกหนึ่งเบอร์ ขั้นตอนต่อไปตัวนี้นะครับ เราก็จะโหลดตัวเนื้อเฟกนะครับ ซึ่งยึดกับตัว แผ่นรองตัดเรียบร้อย สังเกตนะครับ ตรงนี้จะเห็นเป็นเส้นนะครับ ตรงนี้เส้นนี้จะบ่งบอกถึงตัวขอบของแผ่นรองตัดนะครับ แล้วเราก็ วางแผ่นรองติดแผ่นรองตัดเนี่ยให้ชิดกับตัวลูกกลิ้ง แล้วเราก็กดลูกศรระบบสัมผัสนะครับ ให้มันกลิ้งเข้าไป เราวางแผ่นรองตัดนะครับ กับตัวสัมผัสกับตัวลูกกลิ้งนะครับ แล้วเราก็กด ปุ่มตัวนี้ ดูดเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปกดตรงปุ่มคำสั่งส่งตรงนี้เพื่อส่งให้กับตัวใบมีดตัดนะครับ ตัวนี้นะครับจะโชว์สัญลักษณ์คำว่าการตัด ใบมีดก็จะปรับค่า ตรงนี้ใช้เวลานะครับในการตัดของรูปที่เรา เรียบร้อยนะครับ ในการตัดเฟกนะครับ ด้วยโปรแกรม Silhouette America นะครับ แล้วเราก็ลองตัดจริง ผลงานสวยงามมาก เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ติดตามกันนะครับ ในการสกรีนลงบนเสื้อของเราอีกทีนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ